สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง CTF Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวรอกนะครับ อันนี้เพิ่งสั่งมานะครับผม ไบสันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะครับ เป็นรอกหยดน้ำนะครับ นะครับผม เป็นรอก BISON Spider นะครับ Spider Max นะครับ เป็นรอก BISON Spider Max นะครับ เป็นรอกหยดน้ำนะครับ หยุดก่อนนิด ครับเรามาลองดูกันเลยนะครับ ในกล่องนะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ใบรับประกันนะครับ ใบรับประกันสินค้า ในกล่องก็จะมีใบรับประกันสินค้านะครับ อันนี้ก็เป็นนามบัตรของทางร้านนะครับ อันนี้จะเป็นนามบัตรของทางร้านนะครับ อันนี้ก็จะมาเป็นตัวรอกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ไดอะแกรมนะครับ ไดอะแกรมของรอกนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไดอะแกรมนะครับ อันนี้ข้างหลังก็จะเป็นภาษาจีนนะครับ อันนี้จะเป็นภาษาจีนนะครับ ไม่รู้ผลิตประเทศไหนนะครับยังไม่ได้ดูนะครับ อันนี้ตัวรอกนะครับผม เรามาดูตัวรอกกันเลยนะครับ พันมาอย่างดีนะครับ รอกตัวเล็กนิดเดียวนะครับ โอ้โห น้ำหนัก ก็ใช้ได้อยู่นะครับ นี่หมุนซ้ายนะครับ ก็ถือว่าลื่นอยู่นะครับถือว่าลื่น โอเค อันนี้ก็จะ เปิดฝาหน่วงนะครับการเปิดฝาหน่วงนะครับก็จะหมุนนี่นะครับ หมุนลงนะครับหมุนลงแล้วก็งัดขึ้นได้เลยนะครับ นี่นะครับดูนะครับ เห็นชัดไหมครับตากล้อง นี่นะครับ ก็จะดึงออกมานี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาชั่งน้ำหนักดูนะครับ ลองชั่งน้ำหนักดูนะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับ แกนสปูลนะครับ17 กรัมนะครับ17 กรัม โอเคนะครับ แกนสปูลก็หนักเอาเรื่องอยู่นะครับ การใส่ก็ใส่ไปปกตินะครับ ใส่เข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็กด ก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับใส่ กันตรงๆเข้าไปนะครับ แล้วก็กดอันนี้ลงนะครับครับเนี่ยนะครับ กดเสร็จหมุนนะครับหมุนคืน หมุนแค่นี้เองนะครับ การปรับหน่วงนะครับการปรับหน่วงก็ หมุนข้างในนะครับมันจะมีตัววงกลมอยู่ข้างในเนี่ยครับ นะก็หมุนไปเอานะครับหมุนปรับเลขเอานะครับ ส่วนตัวนี้จะมีเสียงนะครับ จะมีเสียง เวลาลากปลานะครับปลาลากไปนะครับก็จะมีเสียงติ๊ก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 นะครับ ส่วนปรับเบรกนะครับเบรกก็มีเสียงเหมือนกันนะครับนี่ครับ เบรกมีเสียงนะครับ เวลาปลาลากก็มีเสียงนะครับตัวนี้ คล้ายๆของ G-Max นะครับ G-Max เวลา ปลาลากก็มีเสียงเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูน้ำหนักรอกอีกทีนึงนะครับ ว่าเท่าไหร่นะครับ น้ำหนักรอกนะครับ214 กรัมนะครับ เห็นไหมครับตากล้อง น้ำหนักรอกนะครับ214 กรัมนะครับ ก็ถือว่า หนักพอเอาเรื่องอยู่พอสมควรนะครับ วัสดุการคงทนผมก็ว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับ ครับ รอกตัวนี้จะเป็นรอกปี 2022 นะครับ ก็ออกใหม่ปีนี้ออกใหม่เลยนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ ก็ลองหาไปใช้ดูนะครับ เดี๋ยวผมลองไปเทสดูนะครับ ถ้าทำระยะได้ยังไงก็เดี๋ยวเอามา บอกมาเล่ากันสู่กันฟังอีกทีนึงนะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ยังไงก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ผมยังไม่แกะข้างในดูนะครับ เดี๋ยวใช้ไปสักพักแล้วผมจะลองแกะดูนะครับ จะได้แกะแล้วล้างทีเดียวเลยนะครับ อันนี้โอเคครับผม เดี๋ยวไปลองเทสดูนะครับ แล้วผมจะมาทำคลิปให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ Spider Pro Max เอ้ยไม่ใช่ Spider Max BISON Spider Max ยังไม่ได้บอกเลยว่าเบรกกี่กิโลอ่ะ
อ้าว
เบรก8 กิโล
ไม่แก้ว